สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KRUTLE Channel ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองครับผม
สำหรับคลิปวิดีโอตอนนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอตอนที่ 13 แล้วนะครับของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในวิชาสุขศึกษาพลศึกษา ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงวิธีการปฏิบัติตนของเพศหญิงในสังคมไทยกันนะครับ ว่ามีวิธีการปฏิบัติตนอย่างไรนะครับ นักเรียนพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ มาแล้วนะครับ วันนี้นะครับในเรื่องของพฤติกรรมที่เหมาะสมของเพศหญิงนะครับในสังคมไทยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญพอสมควรนะครับ เพราะว่าสังคม ทุกๆสังคมเนี่ยประกอบไปด้วยความแตกต่างกันในสังคมนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของเพศที่เราเห็นเด่นชัดก็เรื่องของเพศเรื่องของวัยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้ความแตกต่างเหล่านี้ครับถ้า นักเรียนไม่รู้จักวิธีการปฏิบัติตนนะครับ ตามระเบียบตามประเพณีเนี่ยเราก็จะ อยู่ในสังคมหรือว่าวางตัวในสังคมได้อย่างไม่เหมาะสมนะครับ วางตัวได้ยากเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับ เราก็ต้องเรียนรู้วิธีการวางตัวให้เหมาะสมนะครับ ทั้ง ที่จริงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยมีวิธีการวางตัวเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ แต่ผู้หญิงก็อาจจะต้องเรียบร้อยหน่อยนะครับ ทั้งนี้เนี่ย สิ่งที่เราจะต้องระลึกอยู่เสมอครับ นั่นก็คือความเป็นไทย ความเป็นคนไทยของเรามีซึ่งความเป็นคนไทยเนี่ยมีเอกลักษณ์ของเราเลยนะครับ ก็คือความสุภาพอ่อนน้อมนะครับ มีสัมมาคารวะนะครับ คำว่าสัมมาคารวะนี่คือ นับถือในเรื่องของความแตกต่างของอายุใช่ไหมครับ คนที่เป็นเด็กก็ต้อง ให้ความเคารพต่อผู้ที่มีอายุมากกว่าต่อผู้ใหญ่นะครับ รู้จักกาลเทศะนะครับ คำว่ากาละเนี่ยก็มาจากคำว่าเวลาใช่ไหมครับ เทศะก็คือสถานที่ นักเรียนต้องรู้ว่าเวลานี้ควรทำอะไร สถานที่นี้ควรปฏิบัติตนอย่างไรนะครับ อันนี้คือลักษณะเด่นๆประจำชาติไทยของเรานะครับ นี่เป็นสิ่งที่ดีงามนะครับ ที่ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยเลยนะครับ ก็ จะมี เรียกว่าสุภาษิตนะครับเป็น นี่นะครับนักเรียนเห็นไหมครับสำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุลนะครับก็เป็น สุภาษิตที่ใช้สอนกันได้ทุกๆสถานการณ์เลยในเรื่องของการวางตัวนะครับมันก็คือการ สำเนียงก็คือการพูดการวาจา การใช้วาจาที่มีน้ำเสียงไพเราะนะครับ เป็นหลักการปฏิบัติที่ถือว่าทำให้เราอยู่ในสังคมได้อย่าง วางตัวได้อย่างเหมาะสมเลยนะครับการพูดด้วยคำที่ไพเราะอ่อนหวานสุภาพไม่หยาบคายนะครับ มันทำให้คนที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย น่าฟังนะครับแล้วก็น่าคบหานะครับน่าเข้าใกล้นะครับกับอีกคนนึงสมมุติว่าแบบพูดจามีแต่คำหยาบ พูดที่คำนึงต่อด้วยคำหยาบอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่น่าฟังใช่ไหมครับทางนี้เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับบริบทเนาะของแต่ละสังคมนะครับแต่โดยหลักแล้วเนี่ยความเป็นคนไทยนะครับความประเพณีไทยก็ต้องรักษาความสุภาพอ่อนโยนตรงนี้เอาไว้นะครับแล้วก็กิริยาส่อสกุลนี่หมายความว่าอะไรการมี เนี่ยดูอย่างเนี่ยเห็นไหมครับรู้เลยว่าใคร เรียบร้อยใครเป็นยังไงใช่ไหมครับคือกิริยาส่อสกุลเนี่ยหมายความว่า กิริยาที่เราแสดงออกมาเนี่ยมันบ่งบอกว่าเราได้รับการอบรมเลี้ยงดูมาอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นกิริยาที่นักเรียนแสดงออกสะท้อนไปถึง ครอบครัว นะครับสะท้อนไปถึงครอบครัวการเลี้ยงดูนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับพอทีนี้เราก็จะมาพูดถึงการวางตัวของเพศหญิงและเนาะว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับเพศหญิงก็จะต้องมี กิริยาที่อ่อนโยนนะครับอ่อนหวานพูดจาไพเราะก็พูดมาเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับแล้วก็การแต่งกายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับก็จะต้องแต่งกายให้เหมาะสมกับ เพศกับวัยของตนเองด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของ การเคารพผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ก็จะต้องมีการยิ้มไหว้ทักทายใช่ไหมครับพวกนี้เนาะก็เป็นเรื่องของกิริยามารยาทการวางตัวเพศหญิงนะครับภาพรวมแล้วก็คือ ถ้าใช้เหตุและผลในการคิดเนี่ยก็คือ ต้องมีความเรียบร้อยเนาะเรียบร้อยมากกว่าผู้ชาย ในระดับหนึ่งเลยนะครับของผู้ชายเนี่ยก็เมื่ออยู่ต่อเดินผ่านผู้ใหญ่ก็โค้งตัวใช่ไหมครับผู้หญิงก็เหมือนกันโค้งตัวเหมือนกันแต่ มีการยิ้มไหว้ทักทายนะครับการไหว้ก็ต่างกันแล้วใช่ไหมครับโอเค ในเรื่องของการเล่นเนาะการเล่น เพศหญิงก็ต้องเล่นกันแบบว่า ไม่รุนแรงไม่โลดโผนแต่ของผู้ชายเขาเนี่ยใช่ไหมครับเป็นลักษณะธรรมชาติของผู้ชายเขาที่จะมีการเล่นที่รุนแรงแต่ก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับไม่ใช่เรื่องดีมันอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่างๆนานาได้นะครับภาพโดยรวมของเพศหญิงก็คือก็ต้องมีความเรียบร้อยนั่นเองเนาะ โอเคในคาบนี้เดี๋ยวครูเติ้ลจะเอาเนื้อหาไว้เท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้กันนิดนึงนะครับในเรื่องของแบบฝึกหัดเนาะแบบฝึกหัดท้ายชั่วโมงตรงนี้นักเรียนน่าจะ เข้าใจรูปแบบแล้วนะครับของป.4 ก็กดไปอย่างนี้ใช่ไหมครับเลือกสมมติ 4/1 ก็เลือกชื่อก็กดไปแล้วก็ทำแบบทดสอบนะก่อนที่จะไปทำแบบทดสอบนักเรียนอย่าลืมนะครับดูคลิปวิดีโอก่อนเนาะดูคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็กดถัดไปแบบนี้นะครับดูเสร็จแล้วก็กดถัดไปเพราะว่า ทำไมต้องดูคลิปวิดีโอนะครับเนื้อหาความรู้ต่างๆเนี่ยนักเรียนก็สามารถฟังได้จากคลิปวิดีโอแล้วก็กระบวนการเรียนรู้กิจกรรมต่างๆเนี่ยนักเรียนก็จะต้องดูในคลิปวิดีโอว่าครูเติ้ลอธิบายวิธีการทำกิจกรรมต่างๆไว้อย่างไรนะครับ พอมาตรงนี้ก็เลือก เนาะเลือกไปแบบนี้เลือกคำตอบอันนี้ครูเติ้ลไม่ได้เลือกให้มันถูกนะไม่งั้นก็จะเป็นการเฉลยใช่ไหมครับส่งไปแล้วสิ่งที่เรารอคอยนี่ก็คือเกมนะครับกดเข้าไปเลยตรงนี้ก็จะมีเกมให้นักเรียนได้เล่นนะครับของป.4 ชั่วโมงที่ 13 เห็นไหมครับก็กดเริ่มเล่นนะครับ คราวที่แล้วเป็นเกมยากนิดนึงเนาะแต่ครั้งนี้เนี่ยเอาให้มันง่ายเนาะเป็นเกมที่ request กันมาขอกันมาบอกว่าหนูโอเคกับเกมนี้และเกมเขาวงกตมันสนุกนะครับโอเค ตรงนี้เนี่ยตัวหนังสือจะเล็กนะครับนั่นแปลว่าถ้านักเรียน ตั้งใจทำแบบฝึกหัดมาเนี่ยนักเรียนก็จะรู้คำตอบเนาะอ่านโจทย์แล้วก็จะรู้เลยว่าข้อนี้ตอบอะไรเพราะมันเป็นโจทย์เดียวกับแบบฝึกหัดนั่นเองใช่ไหมครับเอาแล้วข้อนี้ตอบอะไรเนี่ยข้อใดไม่ใช่การแต่งกายที่เหมาะสมกับเพศหญิง เด็กผู้หญิงเนี่ยถ้า เห็นไหมครับถ้าเราไม่รู้คำตอบเนี่ย มันก็ เราจะต้องเดินไปเรื่อยๆแล้วมันก็เสี่ยงต่อการที่จะโดนเจ้าปีศาจนี่กินใช่ไหมครับ อ่ะ เงี้ย ผิดหมดเลยเห็นไหมครับ ทำยังไงล่ะ ก็จะจบเกมแล้วก็ถ้าไม่มีคะแนนเลยเนี่ย นี่ขึ้น leaderboard เนาะเนี่ยพอเวลามันขึ้น leaderboard มาให้นักเรียนกด leaderboard แบบนี้ นะครับ พอกด leaderboard แล้วก็ มันจะไม่ให้พิมพ์ชื่อเห็นไหมถ้าไม่มีคะแนนเลยตอบไม่ถูกเลยสักข้อเนี่ยมันไม่ให้พิมพ์ชื่อแต่ถ้าตอบถูกมันจะมีให้เราพิมพ์ชื่อใช่ไหมคราวที่แล้วที่เล่นกันไปเนาะถ้าอยากจะเล่นอีกก็กดย้อนกลับก็ได้นะครับแล้วก็กดเริ่มเล่นใหม่หรือว่าถ้าออกจากเกมไปแล้วอยากจะเล่นอีกนักเรียนก็ไปทำแบบฝึกหัดอีกรอบก็ได้นะครับก็จะมีลิงก์อยู่ ท้าย แบบฝึกหัดนั่นเองเนาะ ต่อมาฝั่งนิดนึงนะครับเรื่องของการเรียนย้อนหลังนักเรียนสามารถเรียนได้ทาง www.krutle.com นะครับแบบนี้ พิมพ์คำว่าครูเติ้ลเนี่ยพิมพ์แบบเนี้ยนะครับแล้วก็ .com ก็จะเป็น แบบในเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับตรงนี้เนาะ www.krutel.com แบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้ามาที่ห้องเรียนครูเติ้ลเนาะกดเข้ามาที่ห้องเรียนครูเติ้ลจากนั้นนักเรียนก็เลือกระดับชั้นของตัวเองประถมศึกษาปีที่4นะครับในนี้ก็จะมี เนื้อหาข้อมูลให้นักเรียนได้ศึกษาถ้าฟังครูเติ้ลแล้วอยากจะศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมสิ่งที่ครูเติ้ลพูดอยู่ในนี้หมดเลยบางทีแบบเฮ้ยข้อนี้ฟังไม่ทันครูเติ้ลตอบยังไงนะครูเติ้ลอธิบายไว้ว่ายังไงนะเข้ามาดูในอีบุ๊กได้นะครับนี่ก็เปิดไปเรื่อยๆเนาะ สามารถดูเต็มจอได้เนาะอีบุ๊กนะครับนักเรียนสามารถกดเข้าไปเปิดดูได้นะก็เปิดดูไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีชั่วโมงที่จัดเอาไว้ให้นักเรียนเป็นชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงเลยไล่ตามลำดับเลยนะครับแล้วก็จะ มีสอบกลางภาคก็จะไล่กันมาเลยครับตามกระบวนการเรียนรู้เลย มีทั้งหมด16ชั่วโมงเนาะโอเคนะครับก็ฝากเอาไว้เนาะในคาบนี้ครูเติ้ลจะ พูดไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคาบหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับอันนี้ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ในช่องทางของ YouTube นะครับแล้วก็ Facebook เนี่ยก็จะมีกิจกรรมต่างๆครูเติ้ลก็จะโพสต์ลงใน Facebook ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ใน YouTube ถ้านักเรียนกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามนะครับพอเวลามีคลิปใหม่ๆมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเนาะคาบนี้เอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ